สวัสดีครับ ข้างหลังนี่นะคือ Honda E แล้วก็วันนี้นะผมจะ test ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเร่งดูนะมันเป็นเร็วแค่ไหน อันนี้นะผมคิดว่าเป็น ร้อยสามสิบหก แรงม้านะมันมีอีกรุ่นหนึ่งที่มันเร็วกว่านี้นะที่มันเป็น ร้อยสี่สิบห้า แต่ว่าเราก็มีอันนี้ตาม specification นะ มันจะใช้เวลา เก้า วินาทีนะ แล้วก็ผมก็จะใช้ Drag นะเหมือนวิดีโออื่นนะเราก็จะเช็คดู แต่ว่าก่อนอื่นนะเรากำลังชาร์จ ผมว่ารถแบบนี้นะ มันไม่จำเป็นต้องชาร์จถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เพราะว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าเทสลาแต่ว่าอย่างน้อยเราก็น่าจะชาร์จถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วผมก็ต้องเช็ดกระจกอะไรเตรียมเตรียมอุปกรณ์อะไรนิดหน่อย แล้วก็ต้อง ใช่ <laughs> ใช่เราได้ขับ <laughs> เร็วหน่อยเนี่ยโหแม่โอ้โหแมงเต็มเลยนี่ <laughs> โอเค แต่ว่าเราจะอย่างน้อยเราจะเช็ดกระจกเราจะเตรียมอุปกรณ์ แล้วก็รอให้มันใกล้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราก็จะลองเร่งดูนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ โอเค เราใช้ Sport Mode แล้วก็มี เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะ Launch number one Launch number two. โอเคตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็ผมก็ได้เช็คข้อมูลทุกอย่างแล้ว แล้วโอเคเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มทำ spreadsheet เกี่ยวกับ acceleration test นะที่ผมได้ test หลายครั้งแล้วนะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีข้อมูลหมดเลยนะเนี่ย ผมได้ test ดี เอส สาม กับ Peugeot แต่ว่าสองคันนี้คุณคงไม่สนใจหรอกเพราะมันไม่มีที่เมือง Thai แต่ว่าผมก็อยากจะให้ดูหน่อยว่าตาม specification นะศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ดี เอส สาม มันต้องมันน่าจะเป็น เก้า วินาที แล้วก็ผม test แล้วก็ได้ เก้า วินาทีเกือบเป๊ะเลยนะ แต่ว่า Peugeot E สองศูนย์แปดนะผิดหวังหน่อยเพราะว่าตาม specification มันต้องมันน่าจะเป็น แปดจุดหนึ่ง วินาที แต่ว่าตอนผม test มันเป็น แปด วินาทีครึ่งและ แปดจุดห้า วินาทีนะ ก็แปลว่ามันมันช้ากว่า spec นะ แต่ว่าตอนผม test เอ็ม จี อ่ะ เอ็ม จี มันเป็น แปดจุดสอง ใน spec แล้วก็ผมได้ เจ็ดจุดเก้า วินาทีเลยนะ ก็เร็วดีนะ เอ็ม จี นี่เร็วกว่า spec นะ ประมาณจุดสามสามสองนั่นแหละใช่จุดสามสองวินาทีเลยแต่ว่า Honda นั่นน่ะโอ้โห จริงๆตาม specification แปดจุดสาม แต่ว่ามันเร็วกว่า เอ็ม จี เลยนะ จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ครึ่งวินาทีเร็วกว่าสเปคเลยอ่ะ โอ้ดีมากเลย แล้วก็คันนี้อ่ะมันเป็นมันเป็นเอ่อที่มันเป็นเครื่องแรงนะ เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่ามันเป็น ร้อยสามสิบหก แรงม้า ที่จริงอันนี้เป็น ร้อยห้าสิบ กว่าแรงม้าเลยนะ ใช่ ผมรู้สึกว่ามันช้าหน่อย เพราะว่าผมเคยชินเอ่อโมเดลสามมั้ง หรือว่าที่จริง คันนี้อ่ะตอนเราเร่งนะ มันจะไม่ค่อยเร็ว มันมันจะมันจะค่อยๆเพิ่มความแรงอันน่ะเหมือนหลายคันอื่นนะ ที่จริงรถไฟฟ้ามันก็ มันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าใช่ไหมเราเราเหยียบมันก็น่าจะมาทันทีเลยนะ แต่ว่าเขา เขาดีไซน์โปรแกรม ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ของ Honda ให้มันให้มันรู้สึกคล้ายๆรถน้ำมันได้เพราะว่าถ้าเราเทียบกันนะ เอ็ม จี ถ้าเราเอา เอ็ม จี ใส่ใน Sport Mode อ่ะมันก็จะเร่งไปทันทีเลยนะ แล้วเนี่ยจาก ศูนย์ถึง สิบ วินาทีนะ เอ็ม จี เร็วกว่า Honda ศูนย์ถึง ยี่สิบ แล้วก็ศูนย์ถึง สามสิบ ก็เหมือนกันเร็วกว่า Honda แต่ว่าตอนผ่านไป สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะมันก็จะ เป๊ะกันเลยนะ เท่ากันเลยจนถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง Honda เร็วกว่านิดหน่อย <laughs> ก็ถ้าเราแข่งไปถึงประมาณ ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Honda มันก็น่าจะเร็วกว่านะ แต่ว่า Honda มันมีมันมีแรงม้ามากกว่า เอ็ม จี นิดหน่อยนะใช่ประมาณห้าไม่ใช่ประมาณ เจ็ด หรือว่า แปด นั่นนะ แต่ว่า เอ็ม จี มันมี torque มากกว่าใช่ <laughs> แล้วก็น้ำหนักก็พอๆกันนะนะสองคันเนี่ย โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นความเร็วนะเอ่อแล้วก็ผมก็ได้เช็คว่ามันเก็บเสียงดีไหม และเกี่ยวกับเสียงนั่นนะมันไม่ดีเลย ผมก็ได้ดูรีวิวนะ คนอื่นเขาก็พูดถึงว่า ที่เขาได้ลองลองที่อังกฤษนะเขาบอกว่าคันนี้มันเงียบดี ผมว่าเงียบเลย เพราะว่าตอนผมเริ่มขับแล้วนะได้ยินเสียงเยอะเลยโดยเฉพาะจากข้างหลังนั่นแหละมันได้ยินเสียงเยอะนะบูมบูมบูมนะเอ่อแล้วก็ตอนเราเช็คดูนะเอ่อวัดเสียงแล้วมันก็เราก็ confirm ว่ามันมัน มันเก็บเสียงไม่ดีเลยนะ เสียงดังมากเลยเนี่ยเอ่อ แล้วผมก็สงสัยว่ามันอาจจะเป็นเกี่ยวกับล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็น สี่สิบห้า โปรไฟล์ อันนี้แปลว่าถ้าเป็น สี่สิบห้า ก็แปลว่ามันจะมียางน้อยแล้วก็ มีเหล็กหรือว่าแม็กเยอะขนาดใช่ ถ้าเทียบกับ เอ็ม จี เอ็ม จี มันเป็น ห้าสิบ โปรไฟล์ถ้าถ้าเราใช้ สิบหก นิ้วใน Honda เนี่ยนะมันก็น่าจะเป็น ห้าสิบ โปรไฟล์เหมือนกันมั้งแล้วถ้าเรามียางเยอะขึ้น มันก็จะทำให้ถนนที่มันไม่ smooth ที่มันขลุกขลักที่เรามีที่นอร์เวย์เยอะนะ มันก็จะคงจะดีขึ้น แต่ว่ายังไงผมว่าถ้าผมมีโอกาสลอง สิบหก นิ้วนะ มันก็ยังจะเสียงดังอยู่เอ่อมันไม่ใช่จะทำให้มันเป็นแบบดีตั้งเยอะแล้วนะ มันคงจะ ถึงแม้ว่าเรามี สิบหก นิ้ว มันคงจะเสียงดังกว่า เอ่อ เอ็ม จี ใช้ สิบเจ็ด นิ้วอ่ะ ใช่คงผมกะว่ามันคงจะเป็นอย่างนั้นนะเอ่อ แต่ว่าที่ไหนที่ถนนมัน smooth สมมติว่าเป็นเดนมาร์กหรือว่าฝรั่งเศส ที่เอ่อเมืองไทยเอ่อบางที่มันก็มันก็ขึ้นอยู่กับที่อะใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่นะผมรู้สึกว่าตอนผมได้ขับที่เมืองไทยว่าถนนที่เมืองไทยอ่ะมัน smooth กว่าที่นอร์เวย์ที่นอร์เวย์มันมันเสียงดังมันเพราะว่าที่นี่เขาเขาเอ่อ ให้อนุญาตใช้เอ่อยางหน้าหนาวที่มันมีเหล็กและเหล็กอันนั้นอ่ะมันทำให้ถนนมันเสื่อมเร็วขึ้นแล้วก็มันจะขรุขระแล้วเขาต้อง เอ่อถนนที่นี่อ่ะยางที่นี่ที่เขาลาดยางอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เหมือนที่เนาะเมืองเมืองอื่นนะประเทศอื่นเมืองไทยอ่ะที่นี่เขาจะต้องผสมหินเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นอ่ะ ใช่ที่มันเสียงดังที่นี่อ่ะเอ่อที่เมืองไทยมันอาจจะไม่ได้แย่มากก็ได้นะ เอ่อแล้วก็ผมก็รู้สึกนะตอนขับเอ่อที่ซูเปอร์ไฮเวย์แล้วนะว่าว่ามันเก็บเสียงลมหรือว่ามันมันกั้นลมดีนะแต่ว่าจากถนนมันไม่ค่อยดี ก็ เอ่อผมว่าคุณอาจจะสงสัยว่าโอเคมันจะเป็นยังไงใช้ที่เมืองไทยผมว่าถ้าใช้ที่เมืองไทยมันคงไม่ได้แย่มากถ้าคุณว่ามันเสียงดังก็น่าจะใช้สิบหกนิ้ว ถ้าคุณอยากจะใช้สิบหกนิ้ว <laughs> โอเค แล้วก็ต่อไปนี่ผมก็คงจะเอารวมนะนะ test เสียงกับ test acceleration ในวิดีโอเดียวกันเพราะว่าผม test ที่เดียวกันแล้วก็ที่จริงมันก็ไม่ค่อยมีคนดู เก็บเสียงอยู่แล้วคนไม่ค่อยสนใจหรอกก็รวมกันเป็นหนึ่งวิดีโอก็ได้ใช่ไหมดีไหมอ่ะทำอย่างนี้ต่อไปอ่ะ โอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คนดูวิดีโอนะแล้วก็หอกระปากกันไหม สวัสดีครับ